สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เซียนหลังครับ พามาแบกข้าวสารอีกแล้ว <laughs> ไปเอาข้าวสารไปให้ อิหยังก็ เฒ่าแม่กับที่เพิ่นอยู่กับลูกพี่น้อง มื้อนี้นะครับ จาก ผู้เพิ่นอยากเฮ็ดความดีบ่ประสงค์ออกนามนะครับเพิ่นให้บ่าวเอกนำข้าวสารไปให้นะครับ ก็เลยเดี๋ยวมากับเซียนหลังมื้อนี้แล้วก็ อีกท่านหนึ่งนะครับเพิ่นจากพี่สาวเชียงใหม่โอนเงินมา 3,000 บาทให้ไปให้ ยายที่อยู่บ้านดินแดงที่ว่าหลังคาเพิ่นหัวสองยายไหมหลัง
ครับ
แต่ว่าเฮาก็สิมานี่ก่อนนะครับไป เดินทางไปครับ ไปครับเข้าซอยเก่านี่แหละ แบกข้าวสารสอบใหญ่เลย
เอาฝนตกไปทั้งป้าบื้นนี่เลย
ป้าบื้นคนสิมื่นนี่แหละ
เราอยู่บ่ล่ะ
แม่เราสิอยู่อยู่มั้งคันเราเองไปอยู่ อย่าเรา
เราไปหาเก็บผักบุ้ง
เออ นำข้าวสารมาให้ครับมื้อนี้ นักอีกแล้ว นี่ครับ บ้านเรา
น้ำท่วมบ่
สิน้ำไหลลงแน่ตัว
บ่เหลือเลย
เนาะ นี่ดิ
แต่ยาง นี่ดิ
ยาย
สวัสดีครับ
นอนเตะ ยายอยู่บ่ ยายอยู่บ่ มาเอาข้าวสารหน่อยเร็วเพิ่นฝากข้าวสารมาให้
ยาย
ตาแขก ยายละเมียนของนะ อ่ะเอาวางไว้ใส่ นี่ครับ จาก FC ผู้บ่ประสงค์ออกนามเป็น
กันเยอะอยู่หลายอยู่
ใส่เบิดยังเงิน
คนต้องว่าจ่ายค่าไฟนี่
โอ้ค่าไฟแน่
น้ำท่วมบ่ใหญ่
ท่วม
ท่วมบ่
โอ้โห
อู้น้ำท่วมทั้งคน
บ่มีบ่อนนอน
โอ้มันดันขึ้นมาเนาะทั้งทง บ่เอาหยังครับ
ไปเห็นงานบ่
ย่างบ่ทันได้ไปดอก เอามาสำนีเด้อเอาเขามาให้ซื้อๆครับครับเอาโอเคโอเคโอเคได้ยังเขาแรง
เจ้ ต้มคู่ไก่
โอ้โอเคเอาไปก่อนเด้อ
ครับสวัสดีครับ
มาดินแดงต่อครับพี่น้อง ครับได้ยังย่ายเมียนของบ่
แต่จังว่าเสือพาแพร่ค่ะ
อืม
แพร่ก็รอแค่แลเสือ
ครับผม
ได้แต่ยกเก็บไว้
<laughs>
มันหมกก็ปวดมา
อืม โอ้ยน้ำไหล
ผมก็เรื่องของ
ไปพี่น้องเดินทางไปต่อบ้านดินแดงนะครับ จะเอาตังค์ไปให้ ยาย สองยายนะครับ เอาครับพี่น้องตอนนี้เราก็มาถึง บ้านดินแดงแล้วครับบ้านยายสองยายนะครับ ไป
ขึ้นจะลงที่แดงสีหนาว
ไป เราจะเอาตังค์ไปให้ยายนะครับ นอนทำแล้วนอนไปเสียหลัง มันเป็น
พอดี
มือพอดีครับ
อยู่แล้วผมไปให้ดอก ยาย
ผู้เฒ่าเราสินอนแล้วมั้งเนาะ
ยาย
ให้โนลิกตัว นี่คนมาดู คนมาดู
บ่มีครับรักของเขาดูบ่
บ่มีหรอกเพราะเราดำหมดแล้ว ฮะ
ยาย
นอนแล้ว
จะบอกว่าไปนี่ ยาย ยายครับ
ฮะ
นอนยัง
วันนี้ส่วน ที่แห่งมานะครับ เจ้าบ้านอบตหมู่เรียนน้ำกันครับ
เปิดไฟเลยมีไฟเลยเยอะ
แล้วนอนแล้วผู้เฒ่า
นอนบ่ทันนอน ไอ้เปิดไฟตรงไหนเยอะ
ใช่แล้ว เอาของมาให้
จำเสียงหลานบ่ได้นะ
โอ้เรา
นี่ยาย
โอ้เรานอนแยกมองแล้ว
จำได้บ่
เอาล่ะ ให้เสียหลังทางให้ครับ พี่สาวเชียงใหม่เพิ่นฝากตังค์มาให้
จำได้บ่เยอะ
จำได้บ่
ได้
มาวัง บ่ทันโดน
บ่แม่น
ฮะ
บ่
ผู้ใด
ผู้ใดเดี๋ยวหาคุยกันก่อน
ฮะ
ลูก
ไอ้แหงไอ้แหง
ปุ่นนั่น
ฮะ
อะแหง
ลูกขอปุ่นนั่น
อ้าวพูดนะ
ครับ
ว่าต้องพูดจัก
แต่กูลงกันได้เออกูลงไปกันแต่
เออบ่อยาก
กี่หอก็หยัง
ที่ก็ขนม
หมู
ขอขนม
ที่เคยเอาของมาให้นั่น
มาหาเพิ่นแล้วได้วาง2 อาทิตย์ก่อน2 อาทิตย์ก่อนก็มาแล้วนี่
เออมา
พอดีพี่น้องเพิ่นเบิ่ง พี่น้องเพิ่นเบิ่งคลิป
แต่กูลงทาง
ลมมือไหน
ลงมาเล่น
โอ้ยเป็นยังไง
กูคือเขากูคือลงไปกินอยู่นี่ เรื่องไหม ไป ลงขันชุบ
ผนังหัวผนังยังอยู่ว่าซั่น
เรื่องขันชุบมันก็ลง
มันมีหัวไปเยอะเงื่อน
ก็เลยให้ตังค์มาก
ไม่ยากไม่ยังบ่
มีมาห้อยหัวก็มีเงิน
เออเอาที่หลัง
เอ้าเพิ่นให้มา3,000
เข้าใจ
เดี๋ยวผมสิเอาแบ่งให้
มาเข้าใจ
ผู้ละ1,500เลยเนาะ
ได้ได้หมด
อันนี้เด้อ
ได้หมด
เด้อ 1,500 บาท
อวยพรให้เพิ่นนะนะ
อวยพรให้เพิ่นนำนะยา เบาที่ล่ะ เออ
อะไรกัน แล้ว
สาธุ
อยู่ใช่เหรอ
คำอวยพรนี้ส่งถึงพี่สาวเชียงใหม่เลยครับเด้อให้ห่างให้มีให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ถ้าใช่
ครับ
อยู่ใส่
อยู่ไสอยู่รัตนะนี่ละ
แต่คอยก็บ่ฮู้
บ้านดงเปื่อย
ก็จำบ่ได้
บ้านดงเปื่อย
เราอยู่รัตนานี่แล้วเรา
อันนี้เด้อ1,500เด้อมา3,000แบ่งกันคนละ1,500เนาะยายเนาะ แบ่งกันคนละ1,500เด้อ
นี่แหละดงเปื่อย
เพิ่นให้มา3,000
ดงเปื่อยแก่นี่แหละ
เอารับเงิน
ทำไมคนละ1,500เอาจะซื้อยาซื้อหยังกินเด้อ
เราให้รวยให้โชคให้หมานให้มึงมามารอดให้มึงมามาพามาพานให้ได้เป็นเจ้าเป็นนายเลยครับ
โอ้คนละอย่างคนละอย่าง
โอ้อันนั้น
อันนี้เคยเอามาให้อยู่งานที่เอาของใส่มาให้
อวยพรนี่ส่งถึงพี่สาวเชียงใหม่
สามเทื่อนี่แหละ
เจ้าของเงินที่เพิ่นมอบมาให้ ครับยาย โอเคมาแค่หลัง
โอ้ยกลางมุงนะ
แค่กันที่เงินมีทองใส่
นี่
บ่กลางมุงบ่นอน
ว่าได้ก้างมุงว่า
บ่ได้กั้งยุงบ่กัดติ
จ้า
เอาพัดลมเอาเนาะ
บ่ได้กลางมุงบ่
ขาลง
บ่ไปร่มเอา
เปิดพัดลม
บ่ได้ยินดอก เขาทำหูหนวก
เฮ้ยอย่าว่าแต่เขาเหรอ
หูหนวก
ผู้ใดหนวกก็ไผ
หูหนวก
หนวกปลา แต่ตามันเห็นอยู่
โอ้
ตามันดีอยู่
ตาดีแต่อันนี้คะแนนเท่าไหร่เราหูดีอยู่
ยังคือมันจำอะไรแล้ว
มันตั้งแต่เอาอันวันเพื่อแล้วมาหา
อืมมันเปื่อยเอามาให้
ทางตัว
โอ้ครับกันนี่ละผมเอามาบางสุดก่อน
เออนี่แหละ
เขาของมาจ่าย
คนเดียวกัน
คนเดียวกันนะนี่คนเดียวกัน คนเดียวกัน
คนเดียวกันนี่ละ
คนเดียวกัน
แม่นผู้เดียวกันนั่นแหละ
จำได้หรือหมอผมแดง
แดง
พอผมแดงเหรอ
มายังเพื่อนจำ
หมอผมแดงเลย
เลี้ยวบ่เห็นเด้เลี้ยวบ่เห็นไฟ
สามรอบนี้แล้ว
พยายามมาหาเราดูนี่
อ่ะผมสิกลับก่อนเด้อไปก่อนเด้อย่าเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับอย่าเจ็บอย่าไข้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
นอนซะ
ครับครับ ไปก่อนบัดนี้อ้าวพักผ่อนพักผ่อน
เอาปิดไฟเลยเด้อ ปิดไฟเลยบ่
เปิดได้
ปิดเลยบ่
ปิดหรือเปิด เปิดไว้แล้ววะ
แล้วไม่แปลกมากแค่เรา
โอ้
นอนนะ
มาใกล้เราแบบมาแต่บ้านเพื่อนเราก็จะมาได้
อ่ะครับพี่น้องขออนุญาตจบคลิปนะครับ ขอบคุณพี่สาวเชียงใหม่ด้วยนะครับมอบเงินมาให้ยายสองยายนะครับ พออยากจะเดินทางกลับก่อนนะครับ อาจจะไปกินข้าวเฮือนหมูเฮือนหยังจะเข้ากันก็ได้ครับเพราะว่าหมูอยู่บ้านนี้นะครับ ทินแห่งโอเคลาไปก่อนเสียหลัง ทินแห่ง ขอบคุณทุกท่านครับลาไปก่อนครับอยู่ดีมีแห่งสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสวัสดีครับ